โยโยโยบ่าย 2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลี้ยวเกมเวลาตี 1:45 เกาโชเซราอิตาลีครับเลชเช่จะเปิดบ้านเจอกับเอซีมิลานเลชเช่เนี่ยนัดแรกบุกเสมอเจนัวมา 0-0 นะครับยูเซบิโอดิฟรานเชสโกมีทีมที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับเกมรับเตียโกกาเบรียลตรงกลางเมดอนเบริชาราแม็กแบนด้าครับแนวรุกก็เตเต้โมเรนเต้เยลเบอร์ราดามานี่นะครับกองหน้าเป็นฟรานเชสโกคามาดา
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับเอซีมิลานที่นัดแรกพลิกล็อกแพ้คาบ้านให้กับเครโมเนเซ่น้องใหม่ 1-2 แบบเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับทางที่ไปได้แม็กซ์อาเลกรีครับมาคุมทีมแล้วแท้ๆครับตัวหลักคืนนี้ก็ฟิกาโยโทโมริคุมตรงเกมรับตรงกลางมีตัวเก่าอย่างลูก้าโมดิชรูเบนลอฟตัสชีกนะครับแนวรุกเอซิสซาลมาเกอร์คริสเตียนพูลิซิตข้างหน้าก็มีตัวเลือกทั้งซานิโกคิมิเนสซามูเอลชุกวูเอเซ่นะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมิลานชนะไปกลับในบ้าน 3-0 เกมเยือน 3-2 ก่อนเกมเขายังมองเอซีมิลานบุกมาเป็นต่อครับถือว่าเสียหายมากๆนะครับกับการแพ้คาบ้านของเอซีมิลานในเกมแรกยังดีว่าโปรแกรมนัด 2 ยังไม่ถึงกับยากเท่าไหร่พี่เจตมองว่าเลชเช่เนี่ยดูแล้วขุมกำลังดูตกกว่าฤดูกาลที่แล้วด้วยซ้ำนะครับน่าวัดใจเอซีมิลานน่าจะแก้ตัวครับน่าจะโอ้โหต้องกระตุ้นกันมาอย่างดีครับเกมนี้แม้ว่าจะเล่นเกมเยือนเชียร์มิลานดีกว่าครับจะบุกมาเบียดแน่อย่างน้อย1ประตูเก็บ3แต้มนะครับให้เชียร์เอซีมิลานเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย